សូមគោរពដល់សម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនសម្ដេចម៉ែហើយនិងសម្ដេចអឺហ៊ុនម៉ាណែតហើយនិងក្រសួងអ្នកសារព័ត៌មានអឺនេតភត្រាសូមជួយដល់ប្តីនាងខ្ញុំផងគាត់បានគេចាប់ខ្លួននៅថ្ងៃទីសាមសិបមួយអត់ទាន់មានបានដោះលែងទេសូមលើកលែងទោសឲ្យគាត់ផងដោយសារថ្ងៃទីសាមសិបនោះគាត់បានទៅថតប៉ះពាល់នៅប្រាសាទតាក្របីអឺគាត់គ្មានចេតនាទេសូមជួយលើកលែងទោសដល់គាត់ផងគាត់ឈ្មោះផនសុភាពអាយុសែសិបប្រាំឆ្នាំចាហើយពេល
ล่าสุดนะครับ ประชาชนเขมร ได้ออกมาขอความช่วยเหลือจากฮุนเซนและฮุนมาเนต กราบสบายดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้องปกปายเบิร์ดสุขุสุคนนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เช่นเก่าเช่นเคยนะครับผมฝากพี่ๆนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมล่าสุดนะครับมีประชาชนชาวเขมรนะครับผมออกมานะครับ ขอความเห็นใจนะครับขอความช่วยเหลือ จากฮุนเซนและฮุนมาเนตนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับผมนะเขาก็เคยมีผัวนะครับซึ่งผัวเขาก็เป็นทหารนะครับอยู่ใน แนวหน้านะครับผมเนาะชายแดนแล้วตอนที่ ปะทะกันนะครับเนาะซึ่ง ผัวเขานะครับผมเนาะได้ ตุยไปนะครับผมเนาะได้ตุยไปแล้วตอนนี้เขาเจอปัญหาหนักนะครับผมเนาะไม่มีผู้นำครอบครัวนะครับไม่มีผู้นำครอบครัวนะครับซึ่งผัวเขาได้ ตุยไปนะครับผมเมื่อ ปะทะกันนะครับแล้วตอนนี้นะครับเขาไม่ อันจะเขาไม่มีอันจะกินนะครับเขาไม่มีที่พึ่งพาอาศัยแล้วนะครับผมเนาะ เพราะว่างานศพนะครับเขาก็ได้ทำเองนะครับเขาก็ได้จัดเองแล้วก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆนะครับผมจากฮุนเซนและฮุนมาเนตนะครับผมเนาะแล้วตอนนี้นะครับผมเขาก็ได้ออกมาขอความช่วยเหลือนะครับขอความเห็นใจ นะครับจาก รัฐบาลนะครับผมเนาะเพราะว่าตอนนี้เขาลำบากมากนะครับเขาลำบากมากเพราะว่าเขาต้องเลี้ยงลูกคนเดียวนะครับสามคน นะครับผมนะเลี้ยงลูกสามคนแล้วก็ไม่มีเงินนะครับ นะไม่มีเงิน นะครับเมื่อก่อนยังพออาศัยได้ จากผัวเขานะครับจากผัวเขาซึ่งเป็นทหารนะครับตามแนวชายแดนนะครับแล้วตอนนี้เขาไม่มีผัวแล้วนะครับผัวเขาได้ตุยไปแล้วนะ ผัวเขาได้ตุยไปแล้ว นะครับเขาไม่มีที่พึ่งพาอาศัยนะครับเมื่อก่อนเขายังพึ่งพาอาศัยผัวนะครับเพราะว่าหวังเอ่อเงินเดือนจากผัวนิดๆหน่อยๆนะครับมาเลี้ยงดูครอบครัวนะครับและตอนนี้เขาไม่เหลือใครนะครับมีแค่ลูกสามคนนะครับแล้วตอนนี้เขาเจอทางตันนะครับไม่มีที่จะไปนะครับถ้าจะมาประเทศไทยก็ นะครับด่านยังไม่เปิดนะครับด่านยังไม่เปิดและมาแล้วก็ไม่รู้ว่าคนไทยนะครับผมจะรับทำงานหรือเปล่านะครับ แล้วตอนนี้เขาก็ ไม่รู้จะพึ่งพาใครนะครับเขาก็เลยอ้อนวอนนะครับอ้อนวอนขอความช่วยเหลือนะครับจากฮุนเซนและฮุนมาเนตนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับผมนะเพราะว่าจากที่ ผัวเขานะครับผมเนาะได้เสียชีวิตไปนะครับ เขาก็ไม่ได้รับการดูแลนะครับไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือเขาต้องพึ่งพาตัวเอง นะครับผมพึ่งพาตัวเองดูแลตัวเองนะครับกับลูกๆของเขานี่แหละครับ การที่เป็นทหารของเขมรนะครับการที่เป็นทหารของกัมพูชานะครับหรือว่าเอ่อแคมโบเดียอะไรก็แล้วแต่นะครับที่หลายๆคนเรียกนั่นแหละนะครับแต่เขาไม่ชอบให้เรียกหรอกเขมรนะครับหรือว่าอันนั้นอ่ะเขาชอบให้เรียก อ่า คัมบูเรียนะครับเขาบอกว่าชื่อเพราะดีนะครับเนาะแล้วก็มีการนะครับมีการขอช่วยเหลือนะครับจากภาครัฐบาล นะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมนะแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้ รับการช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะยังไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น นะครับผมคือเขาต้องช่วยเหลือตัวเองพึ่งพาตัวเอง นะครับการเป็นทหารนะครับการเป็นทหารของเขมรนี่นะครับก็คือถ้าตุยไปแล้วก็คือจบมันจะต่างกันกับประเทศไทยนะ มันจะต่างกันกับประเทศไทยนะครับคือทางประเทศไทยนะครับต่อให้ ทหารนะครับ เสียชีวิตไปหรือว่าตุยไปนะครับแต่ทางผู้ใหญ่หรือว่าทางภาครัฐนะครับผมเนาะทางภาครัฐ นะเขาก็ยังดูแลนะครับเขาก็ยังดูแลครอบครัวนะครับมีเงินให้มีเงิน ชดเชยนะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับก็ยังได้อยู่นะครับแต่กับทางเขมรนะครับถ้าตุยไปแล้วก็คือจบ ไม่มีการช่วยเหลือนะครับไม่มีการดูแลครอบครัวไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้าผัวเขาตุยไปแล้วก็คือจบนะครับจบแล้วไม่มีอะไรแล้ว นะครับหลังจากนี้ก็คือสู้ชีวิตกันเองนะครับหากินกันเองตามลำพัง นี่แหละครับคือมันไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีการเป็นทหารของเขมรนะครับ มันไม่มีเกียรติไม่มีอะไรๆทั้งสิ้นมันไม่ต่างกันกับทาสอะครับมันไม่ต่างกันกับทาสอะอย่างเช่นที่ว่าเมื่อก่อนนะก็คือเอ่อพี่น้องชาวไทยก็พูดอยู่ว่านะครับ เขมรเมื่อก่อนก็เป็นกทาส ซึ่งตอนนี้มันก็ไม่ต่างกันเลยนะครับดูจากทหารของเขานะครับผมนะ คือ ย้อนไปนะครับย้อนไปเมื่อตอนที่ปะทะกัน นะครับทหารเขาเสียไป เป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นเป็นหมื่นนายนะครับ นะเป็นหลักหมื่นนายนั่นแหละนะครับแต่ว่าทางรัฐบาลเขายังพยายามปิดข่าวว่า นะครับตุยไปนะครับแค่ ร้อยสองร้อยเพื่ออะไรล่ะครับเพื่อที่จะเขาไม่อยากรับผิดชอบนะครับผมนะเขาก็เลยปิดข่าวเพราะว่าเขารู้ว่าเออถ้า ข่าวนี้ออกไปนะครับว่าเออทหาร ตุยเยอะนะครับทหารตุยเยอะเขาก็ต้องไล่ไล่รับผิดชอบเยอะอะไรแบบนี้นะครับเขาก็เลยพยายามที่จะปิดข่าวว่า เอ่อที่ทหารเขาอ่ะตุยไปอ่ะนะครับมีแค่นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเขาก็ได้ รับผิดชอบนิดๆหน่อยๆแต่ที่จริงแล้วนะครับผมนะที่จริงแล้วก็คือมันปิดไม่ได้เพราะว่าทางครอบครัวเขาก็ต้องเรียกร้องนะครับนะเรียกร้อง นะครับผมเนาะเห็นอ่า เรียกร้องความเป็นธรรมเรียกร้องความเห็นใจนะครับก็เหมือนกับครอบครัวนี้นะครับผมนะก็เหมือนกับครอบครัวนี้แหละที่ว่าเขานะครับได้ถ่ายคลิปออกมานะครับขอความช่วยเหลือขอความเห็นใจ เพราะว่าเขาไม่มีทางไปเขาไม่มีที่พึ่งพาแล้วนะครับซึ่งเมื่อก่อนเขาก็ยังพึ่งพาอาศัยผัวนะครับนะหรือว่าเงินเดือนทหารเขมรนั่นแหละครับได้เงินเดือนนิดๆหน่อยๆนะครับก็มาไล่จุนเจือครอบครัว นะครับ นั่นแหละครับและตอนนี้เขาก็ไม่มีที่พึ่งพาอาศัยละเขาก็มองเห็นแค่ ทางฮุนเซนและฮุนมาเนตนั่นแหละครับนะเพราะว่าจะมาประเทศไทยก็มาไม่ได้ ซึ่งบ่าวลำเชื่อว่าถ้าสมมติว่าเปิดด่านนะครับ เปิดด่านยังไงเขาก็ต้องทะลักเข้ามาในประเทศไทยแน่นอนเพราะว่าเขารู้นะครับอยู่เขมรนะครับไม่มีอันจะกินนะครับไม่มีที่ทำมาหากิน เนาะอดอดอยากอยากนะครับ ยังไงเขาก็ต้องทะลักเข้ามาในไทยแน่นอนโอ้โหเห็นแล้วก็เห็นอกเห็นใจนะครับนะเพราะว่าบารัมก็เชื่อว่าทางประชาชนเขาก็ไม่บางคนนะบางคนเขาก็ไม่ได้อ่า อยากให้เป็นแบบนี้หรอกเพราะว่าเขารู้ดีว่ามันเดือดร้อนนะครับเขาต้องพึ่งพาประเทศไทยนะครับเขาต้องมาทำงานนะครับมาหาเงินในประเทศไทย นะครับผมนะก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวลาวเด้อที่ติดตามรับชมคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมบ่าวลำก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ